ถึงแบบ หัวหัวหน้าแก๊งที่โดนหักอกอ่ะแล้วร้องเพลงให้ลูกน้องแล้วลูกน้องอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันไม่แบบมันไม่เสียฟอร์มอ่ะ เออมันไม่เสียฟอร์มใส่อ่ะคือมันโกรธอ่ะมันโชว์โชว์โกรธแต่มันไม่ได้โกรธแบบจริงจังแบบลงมาจอยมันไม่ใช่อย่างนั้นคือ ดูได้ทำนี้ได้ไงมันยังมีแบบ
มีมาดมีมาด
ฟอร์มของเขาอยู่ใช่ นึกออกป่ะเราต้องเป็นหัวหน้าแก๊งนะหัวหน้าแก๊งแบบ เออหัวหน้าแก๊งเออ นึกออกมาคือแบบว่ามีลูกน้องเต็มไปหมดแล้วแบบโหพี่เขาทิ้งพี่อ่ะเมื่อกี้เขาไม่ทักพี่เออเห็นแล้วเว้ยนึกออกไหม
อืมเออ
แบบบอกบอกให้ถอยไปทำได้ยังไงบอกให้ฉันถอยไปคือนึกออกใช่ไหมเราเข้าไปหาเขาแล้วเขาบอกเอ้ยถอยไปถอยไปไฟเราอยู่นี่เฮ้ย
ทำไม่เห็นหัว
งั้นถ้าไอ้ท่าเนี้ยของเราอะค่ะมันคือท่าตัวแทนของเขาว่า อารมณ์บ่จอยลมณ์บ่จอยแล้ว คือจริงๆเพลงนี้มันจะแบบ สองแง่สองง่ามเบาๆหมายถึงด้วยท่าถ้าเกิดมาทางท่าเนี้ยมันคือเหมือนกับ โอ๊ยแบบลมบ่จอยแล้วแล้วต้องไงเดียแบบ แม่เรียน acting แล้วมัน ออกอากาศไม่ได้นะอ่ะไม่เป็นไรทีนี้
ฟังไม่เข้าใจ
เออ
แหม
ไม่ใช่แกนะโซ่อ่ะโอเค ฉะนั้นสิ่งสิ่งที่สิ่งที่ครูอยากให้ไบร์ทเข้าใจคือมันจะต้องเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มีเสน่ห์เป็นคาสโนวา ไม่เคยถูกหักอก แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โดนผู้หญิงหักอกฉะนั้นมันจะต้องมีแบบเฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วไป เที่ยวเล่นกันดีกว่านึกออกไหมแบบฉะนั้นแบบ ไม่ชอบเข้าใจไหมอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันจะมีแววนั้นอยู่อ่ะ เออไม่ชอบเออเข้าใจไหมอย่างงี้ไม่ชอบโมโหแบบโอ๊ยลมบจอย
ลมจอย
คือฉะนั้นฉะนั้น <laughs> ฉะนั้นในภาวะที่เราเล่นนะคะเราจะสามารถแบบเดินมาแล้วเราก็แบบทำอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะแบบลมบจอยคือเหมือนเหมือนให้มันเป็นภาวะของของตัวละครเนี้ยที่มันแบบทุกครั้งที่มันอารมณ์บจอยแล้วมันจะมีมูฟนี้ค่ะเออ
ทำท่านี้
โอเค ไปคนต่อไปแต่ก็ดี